บริเวณลุ่มน้ำแม่กลองมีกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายหากแต่เต็มไปด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีแก่ผู้พบเห็นตลอดจนเป็นแบบอย่างของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนากลุ่มชาติพันธุ์นั้นคือลาวเวียงซึ่งอาศัยอยู่ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาอย่างยาวนาน ลาวเวียงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่โลกภายนอกชุมชนไม่ค่อยรู้จักนัก หรือมักจะนึกถึงน้อยที่สุดราวกับว่าพวกเขาได้ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆท่ามกลางป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ความที่ชาวลาวเวียงยังคงดำรงอัตลักษณ์แห่งตนและสืบสานวิถีปฏิบัติมาอย่างเหนียวแน่นและยาวนานจึงทำให้กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกที่ถาโถมเข้ามาไม่อาจทำให้ชาวลาวเวียงแปลเปลี่ยนไปได้ รากเหง้าวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกของชาวลาวเวียงยังคงมั่นคงและยังเป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญและมีคุณค่าที่ทีมยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีหยิบยกขึ้นมาเพื่อแกะรอยเรื่องราวต่างๆของชาวลาวเวียง และด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นว่าจะถือโอกาสอันดีครั้งนี้ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมให้แก่ชาวลาวเวียงอีกทางหนึ่ง
พอดีได้ข่าวจาก พี่คนนะคะที่เขาเข้าโครงการก่อนหน้านี้ค่ะเป็นโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ ของ มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้รับทุนจากสกว.ค่ะ พอดีพี่เขาแนะนำมาก็เลยลองมาชวนเด็กๆเข้าร่วมโครงการนะคะ ว่าเด็กเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นไหมอะค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากที่อาจารย์ทราบมานะคะก็คืออาจารย์จะมาติดต่อค่ะให้ทำยุววิจัยประวัติศาสตร์อะค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรค่ะแล้วก็ได้มีการปรึกษากันนะคะว่า ในอำเภอโพธารามอะค่ะจะมีชนชาติหลายชนชาติอะค่ะไม่ว่าจะเป็นมอญจีนหรือว่าจะเป็นลาวอะค่ะเราก็เลยเลือกที่จะศึกษาเรื่องลาวเวียงอะค่ะเพราะว่าลาวเวียงเป็นลาวที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอะค่ะหรือว่าไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่ออะค่ะ
อย่างตัวหนูเองนะคะคือเป็นคนบ้านอยู่ที่ชุมชนของคนลาวเวียง คือ ถ้าจะบอกตอนแรกเลยไม่รู้จักดีเลยนะคะก็เลยแบบว่า อยากศึกษาเพื่อให้รู้จักตัวเองอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนแรกอาจารย์เขาจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะคะแล้วก็มาให้พวกเราอ่านดูเสร็จแล้วก็จะ หาคนที่รู้จักก็อย่างเช่นตามวัดต่างๆแล้วก็บ้านคนอย่างเงี้ยค่ะไปติดต่อว่าเราจะมาสัมภาษณ์ได้ไหม แล้วอาจารย์ก็จะพาไป ในตอนเย็นของเลิกเรียนหรือไม่ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ชาวลาวเวียงได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามายังหัวเมืองชั้นในตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เป็นการย้ายถิ่นฐานเข้ามาในฐานะเชลยศึก แต่การที่คนลาวเวียงอพยพเข้ามาอยู่ที่เมืองราชบุรี สันนิษฐานว่ามาสมัยที่เกิดศึกเจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทน์ในสมัยรัชกาลที่ 3 พุทธศักราช 2369 ชาวลาวเวียงส่วนใหญ่ถูกกวาดต้อนมาที่เมืองราชบุรี ปัจจุบันชาวลาวเวียงที่ถูกกวาดต้อนหรืออพยพมาจากเวียงจันทน์ได้ตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในแผ่นดินไทย โดยเฉพาะในเขตอำเภอโพธาราม และยังคงรักษาอัตลักษณ์ไว้ได้เป็นอย่างดี
ค่ะคืออยากรู้อยากทราบว่าคนลาวเวียงอะค่ะคนลาวเวียงเนี่ยอพยพมาอย่างไรคะ อพยพมาที่นี่ได้อย่างไร
ถ้าถามว่า ว่าเล่าดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ถ้าแม่นถามว่าคนลาวเวียงอพยพมาจาก เวียงจันทน์มาอยู่นี่ได้อย่างไร คำตอบที่ตรงที่สุดหลายคนยังด็อกเตอร์กับชาติวีเกษตรศิริก็บอกผู้ว่า อาจารย์รับได้บ่เขาบอกว่าอาจารย์ถูกกวาดต้อนมาครูบอกได้ นี่คือเหตุผลทั้งสงครามเขาถูกกวาดต้อนมาเขาไม่ได้อยากมา
ก็คือถูกกวาดต้อนมาจากเวียงจันทน์เลยแล้วก็มา
ใช่ ถูกกวาดต้อนจากเวียงจันทน์มา
ตั้งถิ่นฐานที่นี่เลยอะค่ะ
ตอนมานั่นแหละ เฮากับพยายามหาหลักฐานกันอยู่ว่า เฮามาเดินทางมาทางไหนแต่ตอนที่ พญามหากษัตริย์ศึก หรือรัชกาลที่หนึ่งอะนะตอนที่เป็นเจ้าเมืองลาวบุรีถูกแต่งตั้งให้ไปตีเวียงจันทน์เพื่อกวาดต้อนคนเวียงจันทน์มาน่ะ เพิ่นกวาดต้อนคนจากเวียงจันทน์ขวมมาอยู่ฝั่งหนองคายอยู่เมืองพันเผา เมืองพันเผานี่อยู่จังหวัดหนองคาย เพิ่นเอาคนลาวพวกเนี่ยมาตั้งล้ออยู่เนี่ยเกือบปีหนึ่ง เพื่อล่อเจ้าเมืองหลวงพระบางอ่ะ ที่เพิ่นก็เป็นเพื่อนกันนะ ใส่ให้ไปกวาดต้อนคนจาก12จุดไทยหรือเมืองแถน ภาคเหนือของเวียดนามซึ่งเป็นไทยทรงดำมา ล่ออยู่ปีหนึ่งพวกนั้นถึงได้กลับมา พอกลับมาเสร็จแล้วก็ มาน้ำกัน แต่ที่นี่ตอนที่เดินทางมาเนี่ย จะมาเส้นทางใด เขาก็พยายามศึกษากันอยู่ ว่าเดินมาทางใดแน่ เพราะไอ้คนที่หัวก็ตายไปหมดแล้ว แต่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ต้องเดินผ่านมาทางสระบุรีแล้วล่ะ เสร็จแล้วในประวัติศาสตร์ของลาวที่เฮาอ่านกันนะ ที่บอกว่า ดร.สุเมธโพธิสารเนี่ยเป็นคนลาวนะเพิ่นแต่งเอาไว้อ่ะ 1,300 หน้าเนี่ย เพิ่นบอกว่าบ่ได้แวะกรุงเทพหรอก มาราชบุรีเลย แต่ส่วนหนึ่งเอาไว้อยู่สระบุรี นี่เป็นการอพยพครั้งที่หนึ่ง ส่วนคนไทยทรงดำที่มาน้ำเพิ่นก็ส่งไปไว้เพชรบุรี เพราะนั่นเพชรบุรีก็เลยกลายเป็นถิ่นไทยทรงดำเขาย่อย
ลาวเวียงก็มีญาติโยมเป็นผู้ศรัทธาชาวบ้านอพยพมา ตั้งหลักฐานนี่ก็สร้างมาเรื่อยๆก็คล้ายๆทรงแบบสมัยภาคอีสาน หน้าบันจะคล้ายๆเป็นพญานาค ไม่เหมือนโบสถ์สมัยนี้สมัยนี้เขาจะเป็นช่อฟ้าหางหงส์แต่นี่เป็นคล้ายๆเป็นตัวพญานาคหางหงส์หางหงส์ก็เป็นนาคหมดสังเกตดูหน้าบันนะสร้างมาก็ เล่ากันมาก็ว่ามีสมัยเป็นลาวเวียงตั้งแต่ถูกพม่าตีมาตั้งแต่ตอนปลายกรุงศรีอยุธยา ตีมาก็อพยพกันมาตั้งหลักฐาน สมัยก่อนเขาเรียกว่าตำบลกำแพงไม่ใช่ตำบลบ้านสิงห์นะเป็นตำบลกำแพง ตอนมาภายหลังก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตำบลบ้านสิงห์
ตอนนี้นะคะประเพณีของชาวบ้านสิงห์เนี่ย จะฟื้นฟูมาเริ่มตั้งแต่ประเพณีบุญข้าวจี่ซึ่งเอาเริ่มแรกเลยตอนนี้ใกล้ๆนี้คือประเพณีสารทลาวซึ่งจะมีในลาวกลางเดือน10เป็นการประเพณีที่อาหารขนมก็คือกายศาสตร์ก็จะมีการพิธีกวนกายศาสตร์แล้วก็เอามาถวายพระแล้วก็พิธียายห่อข้าวก็คือการที่ ในไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษโดยการเอาข้าวมีข้าวมีขนมมีน้ำมีของใช้ของกินทั้งหลายเนี่ยใส่ไปในห่อใบตองแล้วก็ห่อ หลังจากนั้นเมื่อถวายพระอะไรเรียบร้อยก็เอาห่อเนี่ยไปแก้กันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่คือใต้ต้นโพเอามาวางไว้แล้วก็จุดธูปบอกบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วให้มารับของเหล่านี้ต้องทำทุกปีค่ะไม่งั้น บรรพบุรุษหรือญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วก็จะมารอโดยไม่ได้กินอะไรเลยเขาเรียกว่าประเพณียายห่อข้าวหรือแก้ห่อข้าว
ก็มีแถวนี้ก็จะมีประเพณี ลาวเวียงก็มีหนึ่ง ช่วงกลางเดือน3ก็จะมีบุญข้าวจี่เขาเรียกว่าข้าวหลามเผาข้าวหลามเป็นประเพณีของเราประเพณีของลาวเวียงแล้วก็มีกลางเดือน10ก็มีพยาศาสตร์เขาเรียกว่าศาสตร์ลาว
ในกลางเดือน3ขึ้น15ค่ำเดือน3ทุกปีนะคะจะมีประเพณีบุญข้าวจี่เดิมข้าวจี่ก็คือจี่ก็แปลว่าย่างนะคะเขาใช้ข้าวเหนียวเนี่ยปั้นแล้วก็ชุบไข่แล้วก็มาปิ้งวางบนเตาแต่ตอนมาเขาก็มาเปลี่ยนใหม่ประยุกต์ใหม่โดยใช้ข้าวหลาม เผาข้าวหลามแทนข้าวหลามก็คือข้าวเอาไปย่างไปปิ้งเหมือนกันเผาเหมือนกันเขาก็เลยทุกวันนี้ก็เลยมีประเพณีบุญข้าวจี่ก็คือการนำข้าวหลามเผาข้าวหลามแล้วก็ไปถวายพระแล้วก็แจกเพื่อนบ้าน
ประเพณีอยู่พอออกพรรษากลางออกพรรษาพอตักบาตรเทโวก็มีเทศมหาชาติเทศลาว อย่างที่นักเรียนได้มาดูมาชมนะก็มีญาติโยมก็จะมีพวกผลไม้มาอะไรมาติดกันเทศพระกเทศเป็นทำนองลาวเวียง
ประเพณีแห่ดอกไม้ ซึ่งจะมีขึ้นใน วันสงกรานต์ก็คือตั้งแต่ถ้าที่นี่นะถ้าน้องอยากมาดูนะคะตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 17 เมษายนของทุกๆปี จะมีประเพณีแห่ดอกไม้ของชาวลาวเวียงโดยจะตั้งขบวนยาวไปจนถึงทางนู้นเป็นขบวนเลยแล้วก็ทุกคนก็จะถือดอกไม้ซึ่งดอกไม้นั่นน่ะ ก็เป็นดอกไม้หน้าแล้งนะคือมีดอกคูณ ดอกราชพฤกษ์ดอกชัยพฤกษ์นะดอกคูณดอกกะละมังรู้จักไหมดอกกะละมังดอกเล็บมือนาง จะถือกันมาแล้วก็ถือมาแล้วก็ตามแต่ละบ้านนะคะเขาจะตั้งโอ่งน้ำไว้แล้วก็ตั้งถังน้ำไว้ทำอะไรรู้ไหมฮะถ้าโอ่งน้ำไว้สำหรับใครที่เดินคอแห้งก็จะดื่มน้ำส่วน ถังน้ำนั้นให้สำหรับชุบดอกไม้เพราะว่าการเดินทางมันไกลมากดอกไม้ก็จะเหี่ยวก็ไปชุบน้ำแล้วพอมาถึงวัดซึ่งวัดเขาจัดไว้แล้วก็จะเอาดอกไม้เนี่ยไปบูชาพระ ไหว้พระแล้วก็พรมน้ำพรมน้ำคือสรงน้ำพระส่งน้ำพระเสร็จก็จะมาส่งน้ำพระสงฆ์ส่งน้ำพระสงฆ์เสร็จก็ไปรดน้ำคนเฒ่าคนแก่ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแห่ดอกไม้ของชาวลาวเวียง
ตอนนี้ลาวเวียงนี่เขามีการแบบปรับชีวิตยังไงให้เข้ากับคนไทยอะคะ คือยังคงความเป็นลาวเวียงอยู่หรือว่า
ไม่ต้องปรับมันเป็นโดยอัตโนมัติ
ก็คือเป็นกลมกลืนไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ มันก็กลมกลืนไปแต่เอกลักษณ์เราบอกออกมาเป็นลาวๆส่วนใหญ่ยังนุ่งผ้าสิ้นมันก็เป็นลาว
มี
ลาวก็นุ่งผ้าสิ้นอยู่
ผ้าซิ่นนี่คือเป็นผ้าที่ทำจากมือเองเลยใช่ไหมคะ
เหรอ
ก็ ดั้งเดิมมันก็ทำจากมือ ปัจจุบันก็มียังไงก็นุ่งแต่ก็ออกมาเป็นผ้าสิ้น
แต่ว่าการทอยังหลงเหลืออยู่ไหมอะคะ
การทอ
การทอผ้าซิ่นนะคะ
ยังไม่มีหลงเหลือแล้วหมด
แล้วมีเป็นลักษณะยังไงอะคะผ้าซิ่น
ผ้าสิ้นเลยเหรอ
หลวงพ่อมีให้ดูไหมอะคะ
มี ลักษณะผ้าสิ้นลาว ทีนี้ตามตำราลาวก็ต้องมีหัวสิ้นนี่หัวสิ้นมีหัวสิ้นแต่นี่ก็สิ้นไม่มีตีน ถ้าสมบูรณ์มันต้องมีหัวสิ้นมีตีนสิ้น
ชาวลาวเวียงมีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง ทั้งเรื่องภาษาพูด วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ การแต่งกาย การดำรงชีวิตที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น การทำบุญข้าวจี่ บุญสงกรานต์ ประเพณีแห่ดอกไม้ ประเพณีสารทลาว ซึ่งในปัจจุบัน ชาวลาวเวียงในโพธาราม ยิ่งให้ความสำคัญในการรื้อฟื้น และเสริมสร้างอัตลักษณ์ความเป็นคนลาวเวียงให้กับคนในท้องถิ่น ซึ่งช่วยในการรักษาอัตลักษณ์ของชาวลาวเวียงให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้ชุมชนโพธารามมีความน่าอยู่ สวยงามเหมือนดอกไม้ที่ต้องมีหลากสีสัน เช่นเดียวกับการมีหลากหลายชาติพันธุ์ในโพธาราม ให้สมกับคำกล่าวที่ว่า คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
ศูนย์วัฒนธรรมลาวเวียงตำบลบ้านสิงห์นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลโพธารามแห่งนี้จะมีศูนย์วัฒนธรรมอันนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมและเครื่องใช้ไม้สอยของชาวลาวเวียงซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขาส่วนข้าวของเครื่องใช้นะคะได้มาจากชาวบ้านที่อยู่ในตำบลบ้านสิงห์มีเครื่องใช้ประจำวันเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเช่นหม้อข้าวเชี่ยนหมาก ขันแล้วก็ครกตำข้าวโม่หินพวกนี้เป็นของใช้ประจำวันและเครื่องใช้ในการดักปลาเช่นลอบไซสุ่มพวกนี้ใช้สำหรับดักปลาและเครื่องใช้เช่นกระบอกน้ำโบราณนะคะกระบอกน้ำที่คนชาวนาสมัยก่อนเวลาเขาจะไปทำนาคนชาวบ้านสิงห์นะคะเขาทำนา ใช้ทำนาเพราะฉะนั้นเครื่องอุปกรณ์ในการทำนาก็จะมีเช่นสีฝัดอันนี้นะคะสีฝัดอันนี้แล้วก็ กระบุงสำหรับหาบข้าว กระบุงนะคะสำหรับหาบข้าวแล้วก็พวก รหัสวิทน้ำเข้านาอะไรพวกนี้จะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวลาวเวียงค่ะ ของใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของเอกลักษณ์ของชาวลาวเวียงเช่นไหสีหู ไหกระเทียม ไหซองพวกนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยของชาวลาวเวียงนะคะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้หรอกว่าของใช้เหล่านี้สมัยก่อนมันเป็นยังไงเด็กจะไม่รู้พอมาเห็นพวกนี้ เขารู้แล้วว่านี่ใช้ยังไงใช้ยังไงเพราะเราจะเอามาใช้เอาเด็กมาเรียนที่นี่
ค่ะสำหรับลูกปัดก็ประทับใจอันดับแรกเลยก็คืออาจารย์นะคะอาจารย์สายพิณแก้วงามประเสริฐนะคะเป็นอาจารย์ที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆแล้วก็ดีกับพวกเรามากค่ะเพราะว่าอาจารย์จะคอยให้ความช่วยเหลือทุกด้านทั้งเรื่องงบประมาณหรือไม่ว่าจะเป็นการออกสำรวจอะค่ะอาจารย์จะชี้แนะให้ตลอดคือเหมือนกับเดินไปพร้อมกับพวกเราโดยที่แบบไม่เดินหน้าหรือว่าไม่ตามหลังอะค่ะคือจะคอยดูแลด้วยตลอดอะค่ะเรื่องอันดับที่2ก็คือประทับใจสำหรับ ชาวบ้านนะคะที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหรือคนทั่วไปนะคะที่ให้ความร่วมมือกับพวกเรามากแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเวลาที่พวกเราลงพื้นที่สัมภาษณ์อะค่ะแล้วก็ เหมือนกับประทับใจที่ตัวเองได้มาสัมผัสตรงนี้อะค่ะคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าคนทั่วๆไปจะหาได้อะค่ะคือเหมือนกับเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะได้รับอะค่ะคือมันเป็นเหมือนกับทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็ได้รู้จักว่างานประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรแล้วก็ลาวเวียงได้รู้จักตัวตนของพวกเขามากขึ้นนะคะ